สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าจะซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถืออีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Oppo รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับสำหรับ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้าจี ซึ่งในเรื่องของสเปคนั้น รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดก็เป็นแบบ เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สอง ตัวนะครับ แต่ว่าความละเอียดของเลนส์หลักให้มาถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านนะครับ ส่วนชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ Octa Core Android เป็นเวอร์ชันสิบสอง นะครับ หน่วยความจำให้แรมมา แปด กิกนะครับ ส่วนรอมหรือว่าความจุให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ถึง สามสิบสาม วัตต์ รุ่นนี้มีการเปิดตัวเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ สำหรับราคาเปิดตัวก็ประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขานะครับ ส่วนในเรื่องของราคาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้าจี นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ เก้า มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม ไปดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อน ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ จัดจำหน่ายโดยทาง Oppo นะครับ เป็นร้าน LazMall สำหรับ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้าจี สั่งซื้อร้านนี้มีของแถมให้ด้วยนะครับ เป็น Oppo Gift Box มูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยยี่สิบหก บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละ เก้าร้อยห้าสิบสอง บาทต่อเดือน มีให้เลือก สอง สีนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง นะครับ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้าจี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จัดจำหน่ายโดยทาง Lazada Super iPhone นะครับ จากราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดราคาล่าสุดเหลือเพียง แปดพันสามร้อย บาทนะครับ มีให้เลือก สอง สี วิธีการจ่ายเงินก็เก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจาก Lazada นะครับสำหรับ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้าจี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องใหม่ศูนย์ไทยนะครับ รับประกันศูนย์ รุ่นนี้หน้าจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แบตก็อึดถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ส่งฟรีด้วยนะครับสำหรับร้านนี้จากราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดราคาล่าสุดเหลือ เจ็ จ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลย สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ด้วย นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ล่าสุดสำหรับการซื้อ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ท่านชอบของร้านไหนหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดของร้านไหนเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปเช็คราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี นะครับ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ร้านนี้จัดจำหน่ายโดยทาง Shopee Super T Phone หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย จากราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลดราคาเหลือเพียง แปดพันสามร้อย บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงยังจัดส่งให้ฟรี สำหรับสีมี สอง สีนะครับ สินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับ สำหรับ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี ร้านนี้เขาขายเป็นเครื่องเคลียร์สต็อกนะครับ แต่ว่าก็เป็นเครื่องใหม่นะครับ เป็นเครื่องศูนย์ด้วย ในเรื่องของประกันก็จะตามล็อตที่เขาผลิตจากราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลดราคาเหลือเพียง เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แต่ว่าร้านนี้มีเหลือเฉพาะสีฟ้านะครับ สินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ Shopee นะครับ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องใหม่นะครับ โมเดลไทย จากราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลดราคาเหลือ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ มีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ จากทางด้านแอป Shopee ก็เข้าไปดูไปสั่งซื้อกันได้ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกัน นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดนะครับ สำหรับการซื้อ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี จากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ท่านชอบของร้านไหนก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ต่อไปพาทุกท่านไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือมาดูราคาล่าสุดกันนะครับว่าลดราคาเหลือเท่าไหร่สำหรับการซื้อ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี ซึ่งก็จะเป็นราคาในช่วงต้นเดือนมีนาคมแบบนี้นะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้าน truemove X กันก่อนนะครับสำหรับ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ มีให้เลือก สอง สี ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรเน็ตรายเดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ ย้ายค่ายเบอร์เดิม เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา สองพันสอง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่ากันทุกแบบ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เลือกกัน สอง แบบนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตทั้ง สี่จี แล้วก็ ห้าจี นะครับ ให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรให้เรามาโทรทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ นาที โทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เฉพาะในช่วง สามสิบ นาทีแรก อีกโปรหนึ่งก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดนะครับ ในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท หรือว่าประมาณ หกพัน บาทนะครับ สัญญาในการใช้งานก็มี สิบสอง เดือนเหมือนกัน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ทั้ง สี่จี แล้วก็ ห้าจี นะครับ ให้มาทั้งหมด แปดสิบ กิก ส่วนค่าโทรให้เรามาโทร สามร้อย นาทีนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดสำหรับการซื้อ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้าจี จากทางด้านค่าย truemove H ล่าสุดนะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่สอง เป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้าจี โปรโมชั่นลดราคาพิเศษล่าสุดนะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ เขาแถมฟรีให้นะครับ เป็นซิมเน็ตไม่อั้น สิบ เมกนาน หก เดือนนะครับ ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับการซื้อเครื่องเปล่า ส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเลือกเป็นโปร แปดเก้าเก้า นะครับ ก็ซื้อได้ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ มีค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ เราจะต้องใช้จนครบสัญญา ถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ เราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้าย ซึ่งก็จะเป็นของค่าย เอ ไอ เอส นะครับสำหรับการซื้อ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้าจี สำหรับโปรโมชั่นมีให้เลือกหลายแบบนะครับ ซึ่งโปรนี้ก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของทาง เอ ไอ เอส นะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน รวมไปถึงการเปิดเบอร์ใหม่ รับส่วนลดสูงสุดถึง แปดพันเจ็ดร้อยสิบ บาทนะครับ แต่ว่าก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สำหรับราคาเครื่องเปล่านะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรเน็ตรายเดือน แบบแรกเป็นโปรเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ มีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเลือกเป็นโปร แปดเก้าเก้า ตรงกลางนะครับ ก็ซื้อได้ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สุดท้ายถ้าเลือกเป็นโปร ห้าเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา เจ็ดพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Oppo A เจ็ดเจ็ด ห้า จี นะครับในช่วงต้นเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม แบบนี้ วันนี้ผมนำราคาทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้นะครับ ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ ไม่ว่าจะเป็นของค่าย True นะครับ dtac รวมไปถึง เอ ไอ เอส ชอบค่ายไหนก็ไปสอบถามเพิ่มเติม แล้วก็ไปซื้อได้เลยนะครับที่มือถือค่ายนั้นรายละเอียดแล้วก็ราคาก็เป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ